สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ชวนทุกท่านมาทำไส้อั่วเผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามทานกันค่ะ ไส้อั่วนี้ก็มีประโยชน์มากมายทีเดียวเลยนะคะ ดิฉันทำก็สามารถทานได้ทั้งเด็กเล็ก ผู้ใหญ่คนชรานะคะ เนี่ยเลยค่ะเหมาะมากเลยนะคะ ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ มาชมส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมดิฉันจะเขียนรายละเอียดลงให้ใต้คลิปนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาเอา ตะไคร้นะคะกับตะไคร้ซอยนะคะกับเอ่อ รากผักชี เอามาตำก่อนค่ะตำให้ละเอียดนะคะ นี่ก็จะเป็นโคกดิฉันก็จะเล็กนิดนึงนะคะ ดิฉันก็จะค่อยๆตำไปทีละอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเทใส่หมูสับที่เราสับไว้นะคะ หรือว่าจะเป็นเอ่อ เป็นไก่ก็ได้ค่ะ ไก่สับนะคะ หรือจะเอาเนื้อหมูสับกับไก่ผสมกันก็ได้ค่ะ เพราะว่าไส้อั่วนี้ก็ต้องเน้นเครื่องนิดนึงนะคะ เน้นเครื่องสมุนไพรนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะค่อยๆตำไปนะคะ ก็จะใส่กระเทียม แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ จะมีพริกค่ะ ค่อยๆตำลงไปเนี่ย ประมาณนี้ค่ะ ก็จะตำตำไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะ ค่อยๆตำไปจากนั้นก็จะใส่ขมิ้นนี่ก็จะเป็นผงขมิ้นค่ะ ดิฉันก็ประมาณใส่ประมาณ หนึ่งช้อนชาพูนนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยผงชูรส ผงชูรสนี้ดิฉันก็จะใส่หนึ่งช้อนชา นะคะ จากนั้นก็จะเป็นเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็จะตามด้วยรสดีค่ะ รสดีนี่ก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็จะ มาขยำ ให้เข้ากันค่ะ นี่ดิฉันก็จะใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าจะกลัวจะแสบมือนะคะ เพราะว่าจะมีพริกด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรา เราชอบเผ็ดเราก็สามารถเติม เติมพริกลงไป ตำอีตอนตอนที่เราว่าเราตำพริกนะคะ เราตำนะคะ เราก็ต้องใส่พริกเยอะๆได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครชอบเผ็ดนะคะ แต่ดิฉันทำคือ ทานได้ทั้งทั้งเด็กนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะขยำไปเรื่อยๆค่ะ ขยำให้เครื่องปรุง เข้าไปในเนื้อนะคะ ขยำไปประมาณสักสามสิบนาทีค่ะ จนแบบว่าเนื้อ เราเริ่มเหนียวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะขยำไปประมาณนี้ค่ะ ขยำไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆขยำไปใจเย็นๆค่ะ เนี่ยค่ะ จากที่เราขยำมาสักพักหนึ่งก็เริ่ม กลิ่นเครื่องเทศนี่ หอมมากทีเดียวเลยค่ะ กลิ่นสมุนไพรนะคะ ว้าว หอมมากๆเลยค่ะ ทีนี้จากนั้นดิฉันก็จะ นี่ค่ะ จะให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สีสวยมากทีเดียวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไส้อั่วของเรา เครื่องสมุนไพรเน้นๆ อร่อยมากเลยนะคะ ทีนี้ดิฉันก็จะมาตั้งกระทะดูนะคะว่าฉันดิฉันก็จะเอามา ใส่กระทะ รอดูจะชิมดูว่าค่ะว่ารสชาติประมาณไหนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามา เราจะชิมดู แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราขาดเหลืออะไรเราก็ปรุงตอนนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะห่อนะคะ พอจากนั้น ชิมได้ที่แล้วนะคะ ดิฉันก็จะใส่ ต้นหอมซอยกับผักชีซอยลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาขยำอีกรอบนึงนะคะ ขยำให้เข้ากันค่ะ เนี่ยค่ะ ขยำคลุกไปประมาณนี้ค่ะ จากที่คลุกมาประมาณนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเครื่องเทศนี่หอมมากทีเดียวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ หอมมากๆทีเดียวเลยนะคะ จากนั้นดิฉันก็จะเตรียมห่อเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ดิฉันก็จะใส่เป็นแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ ทีนี้ก็จะเป็น เอามาวางไว้ประมาณนี้ค่ะ แล้วค่อยๆห่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย แผ่นปอเปี๊ยะเราก็ต้องเอาชุบน้ำก่อนนะคะ ชุบน้ำพอหมาดๆค่ะ ไม่ต้องเอาไปแช่นะคะ เดี๋ยวเขาจะเละนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้น พอวางได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใช้ หมุนไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ ไส้อั่วนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแผ่นเวียดนามค่ะ นี่ได้แล้วอันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นแผ่นเล็กแผ่นใหญ่ ก็เอามาทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ สะอาดและปลอดภัยด้วยค่ะ เราบางทีเราก็ไม่รู้ว่า แผ่นเอ่อ ที่ว่าเป็นเป็นไส้ที่เราเราซื้อนะคะ ไส้หมูนะคะ แต่ว่าบางทีเราก็ไปหาซื้อเองมัน มันยุ่งยากเนาะค่ะ เวลาเราซื้อมาแล้วเราเอามาขูดทำความสะอาดก็จะเสร็จนะคะ จากที่เราทำมาก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ทั้งหมด สิบหก ชิ้นนะคะ จากนั้นดิฉันก็เอามาใส่เตาอบนะคะ ใครไม่มีเตาอบหรือก็ใส่กระทะได้เช่นเดียวกันค่ะ จากที่อบมาสักพักหนึ่งนะคะ หอมมากๆทีเดียวเลยค่ะ นี่ก็จะเอาออกมา ชิมนะคะ เนี่ยค่ะ สีสวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น เอ่อ เป็นอันเล็กอันใหญ่นะคะ เพราะว่าบางทีก็แบบเหลือมั่งนะคะ เพราะว่าแผ่นปอเปี๊ยะเหลือยังเหลือน้อยนะคะ ก็จะเอามาใส่ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะ สีสวยมากๆทีเดียวเลยนะคะ ทีนี้ดิฉันก็จะเอามาชิมนะคะ หอมกุ้งไปทั่วครัวเลยค่ะ หอมกลิ่นเครื่องเทศเนี่ยนะคะ ว้าว สีสวยมากเลยค่ะ อร่อยด้วยนะคะ นี่ก็มาชิมนะคะ นี่ค่ะ หอมเครื่องเทศ อร่อยมากๆทีเดียวเลยค่ะ หอมใบมะกรูด ได้กลิ่นตะไคร้ อร่อย เผ็ดพอกำลังพอดีเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ